ถ้ามีคนบอกว่า ให้คุณทำสามข้อนี้ และคุณเข้าสู่ยุคภาษีได้ คุณคิดว่าคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองไหมคะ เห็นคุณค่า เหมือนกับที่คุณบอกว่าคนที่จะเข้ายุคภาษีได้ต้องเป็นคนมีมีบุญมีวาสนา ใช่ไหม เท่านั้นนะแล้วฉะนั้น ถ้าเราทำหรือลงมือทำแค่สามข้อแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ยุคภาษีได้ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะ ลงมือกระทำด้วยตัวของคุณเองนะคะค่ะวันนี้หมอภาก็จะมาคุยและตอกย้ำในเรื่องของ ท่านพระพุทธทาสที่ท่านบอกว่ายุคภาษีที่ปลายจมูกนะ นั่นคือมันเป็นสิ่งที่ คุณคุณคุณจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าเป็นจริงไหม หมอภาไม่อาจจะบอกกับคุณว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นความจริง ใช่ไหมเพราะคุณยังไม่ได้ลงมือคุณต้องพิสูจน์ นะ ทุกอย่างถ้าเราพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง เราจะรู้ถึงคุณค่าในสิ่งนั้นๆด้วยตัวของคุณเอง นะ และหมอภาก็เชื่อว่า เอ่อคนที่มาสนใจในเรื่องของ ฟังคลิปของพาในเรื่องของการเปิดตาที่สาม ก็คือเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคภาษีเหมือนกัน เพราะคำว่าการเปิดตาที่สามที่แท้จริงของหมอภาก็คือ การทำให้จิตใจของเรา สงบ ใช่ไหมและมีความสุขที่แท้จริง เราจะหลุดพ้นจากทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะ เหมือนบางคนบอกว่าการเปิดตาที่สามทำให้รู้สึกเหมือนถึงความทุกข์หรือ ความกังวลอะไรต่างๆที่ตามมานะ นั่นคือคุณเข้าสู่ในเรื่องของการเปิดตาที่สามที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะ ที่ เอ่อหมายถึงว่าการเปิดตาที่สามมันต้อง ควบคู่กับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่อยู่ภายในเท่านั้นนะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือน อืมชีวิตของเราอะ ไม่ไม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะ แต่มันไม่ได้ชีวิตที่รู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายนะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดเหมือนเมื่อได้เอ่อได้ฝึกหรือปฏิบัติธรรมใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเมื่อเราเข้าสู่ในเรื่องของธรรมะจิตสงบเราต้องอยู่ใน สภาวะที่สงบนิ่ง เหมือนกับว่าจะพูดจะกินจะอะไรเนี่ยต้องแบบ ทุกอย่างต้องแบบเอ่อเหมือนกับว่า เอ่ออยู่ในศีลในธรรมตลอดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะ ความหมายของ การเปิดตาที่สาม หรือการเข้าสู่ยุคพระศรี มันเป็นสิ่งที่มันมีความสุขจากข้างในนะ เราจะรู้ด้วยตัวของตัวเราเองว่าจากการกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่ามันไม่สมควรจะทำแต่จิตของเราจากข้างในเราจะรู้เองว่า มันจะทำหรือลงมือกระทำหรือไม่เพราะฉะนั้นหมอภาอยากจะให้ทุกคน ลองพิสูจน์คำพูดของพุทธทาสนะนะ ว่ายุคพระศรีที่ปลายจมูกจริงหรือเปล่านะ แล้วเราก็จะมาศึกษาและเรียนรู้กันถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยอะไรเราก็มาคุยกันนะเราจะเปิดความลับ ต่างๆนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามให้เข้าสู่ในเรื่องของ จิตที่สัมผัสนิพพานได้นั่นคือการเข้าสู่ยุคภาษีที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะอย่าลงมือทำนะจุดเริ่มต้นคือการลงมือทำเท่านั้นเองและพรสามอย่างนั่นก็คือ กาย จิตและจิตวิญญาณที่คุณต้องศึกษาและเรียนรู้อย่างแท้จริงและหมอภาก็ได้พูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะ เพียงแค่นี้จริงๆค่ะอย่าคิดอะไรมากอย่าให้มันรู้สึกเหมือน จิตของเราต้องกังวลกระวายว่าสิ่งที่เรากำกำลังจะก้าวเดินนั้น มันอีกเอ่อยาวนานหรือมันรู้สึกมันยุ่งยากกับชีวิต จริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ที่ความปรารถนาของคุณท่านเอง และพบกัน ที่ความสุขที่แท้จริงและ ยุคพระศรีจะอยู่ในใจของท่าน การที่ หมอภาเชื่อว่าณขณะเนี้ย ท่านได้ประทานพรบางสิ่งบางอย่างลงมาแล้ว เหมือนท่านได้ส่งพลังมาให้แล้ว มันอาจจะยังไม่เต็มร้อยใช่ไหมแต่มันอยู่ที่ประมาณเท่าที่หมอภาสัมผัสได้นะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะท่านก็ต้องการให้ทุกคนเตรียมพร้อม ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมวันนี้ แล้วคุณจะเตรียมพร้อมวันไหนล่ะ เพราะฉะนั้นลงมือทำและพบกัน จากใจนะคะ